อ่ะเราบอกว่าวันนี้เจ้านายบอกว่าจะมีรถเข้ามานี่เข้ามาใหม่พี่พี่ เข้ามาใหม่เดี๋ยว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 ดูซิดูกันอีกรอบ ดูกันอีกรอบ อ่ะ โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้คะ
รถใหม่ป้ายแดงชุดจดยังไม่ได้จดทะเบียน หนึ่งพันสองร้อย โลคันนี้
หนึ่งพันสองร้อยกิโลรถยังไม่จดทะเบียนพี่ๆใครที่ตามหาห้ามพลาดอย่าช้าเลยช้าไม่ได้นะคะช้าไม่ได้จริงๆนะคะสินค้าที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ช้าไม่ได้จริงๆ หนึ่งพัน กิโลยังไม่จดทะเบียนต้องรีบต้องไวให้เร็วนะคะใครเร็วใครได้นะอย่าช้าช้าไม่ได้นะคะคันนี้ยังไม่จดทะเบียน หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นอยู่ที่ร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี สีขาวคันนี้โอ้โหบอกเลยนางฟ้านางฟ้าสวยใสจริงๆโอ้โหต้องรีบจัดแล้วค่ะ ติดต่อที่ร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้าค่ะเดี๋ยวรถล้างเสร็จจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกรอบกดติดตามไว้เลยจ้า